สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้แอดมินอยู่ที่ตลาดนัดนะครับข้างโรงพยาบาลนะครับอำเภอบางสะพานตั้งใจนะครับมาหาปลานะครับไปให้น้องเหมียวหน่อย วันนี้ชาวบ้านนะครับมาหาซื้อกับข้าวกับปลาน่าจะเยอะอยู่นะดูจากรถจอด เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวไปดูด้านในว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นร้านปลานะครับที่เขาทำสำเร็จเลยนะครับ ร้านนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายทีเดียวนะครับเป็นปลาน้ำจืด
นี่ปลาน้ำจืดนะครับ
นะครับ
เป็นน้องปลานิลนะโล70ครับปลาดุก
แม่ค้าก็นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นปลานิลนะครับตัวใหญ่ๆนะครับโล 100 นะที่ใส่จานไว้ 2 ตัวก็ 70 บาทเองครับ
ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะครับโล 70 อย่างเป็นจานนี่สองตัวจานละ 100นะครับ
ไซส์กำลังดีนะครับ ส่วนล่าง ข้างๆนี่ก็เป็นกุ้งนะครับ แต่กุ้งนี่ก็เป็นปลาแห้งนะครับอาหารทะเลปลาแห้งประเภทนะครับหมึกกระตอยตากแห้ง ปลาจิงจังนะครับนี่ก็ปลากระพง ชาวบ้านก็เริ่มทยอยนะครับมาหาซื้อกับข้าวกับปลากันนะครับในช่วงยามเย็น นี่ก็กุ้งนะครับมีหลายไซส์ให้เลือกทีเดียวนะครับ ตลาดนัดที่นี่นะครับก็เริ่มนะครับตั้งแต่ 3 โมงเย็นนะครับ ชาวบ้านเริ่มทยอยกันมาซื้อกับข้าวกับปลานะครับว่าแอดมินก็วันนี้นะครับมาซื้อกับข้าวเช่นกันนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนะครับตลาดที่นี่มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ก็ร้านผักนะครับ
ตอนะฮะเยอะทีเดียวนะครับ
สตอนะครับยังมีให้กินอยู่นะครับ เยอะแยะทีเดียว นะครับ เอาไปผัดพริกหมู
นี่ก็แผงผลไม้นะครับลำไย
อร่อยนะครับ นี่ก็เป็นผลไม้นะครับลำไยนะครับไม่แพงนะครับโล50
โล50
บาท องุ่นนะครับก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลทีเดียวนะครับ ก็ อัปเดตเดินชมนะครับ
ร้านน้ำมะพร้าวน้ำลำไย
เพลินๆนะครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้แอดมินมาเก็บภาพบรรยากาศที่ตลาดนัดเนาะหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับกับคลิปนะครับ อัปเดตตลาดนัดต่างๆนะครับ แอดมินก็ว่าจะทยอยนะครับถ่ายมาให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับตลาดนัด เราไปชมภาพบรรยากาศนะครับตลาดนัดที่นี่ พร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน
นี่ก็เป็น ร้านนะครับอาหารนะครับมีทั้งลาบต้มขม นะครับนี่ชื่อร้านอีสานจ้าครัวอีสาน นี่ก็เป็นรถซาเล้งนะต้มขมร้อนๆลาบ ทุเรียนนะฮะ อย่างแกะแล้วนี่ก็120เดี๋ยวพามาชมร้านนี้นะครับร้านนี้ ชื่อร้านเอามันนะครับจะเป็นพวกมันทอดล้วนๆเลยนะ ชื่อร้านก็ชวนแวะแล้วนะครับ สารพัดมันเลยนะ นี่ก็เป็นร้านแกงถุง วันนี้คนเยอะเลยนะฮะตลาดนัดนะครับคนมาเดินจับจ่ายใช้สอย นี่ก็ จันลอนนะครับ หรือทางประจวบนี่เรียกจับหลัก ก็ร้านน้ำนะ แตงโมนะครับ มาเป็นคันรถเลยนะลูกละ30ร้านไก่ มีทั้งไก่ทอดน่องไก่ปีกไก่นะครับ หนังไก่ แล้วก็โครงไก่ ร้านน้ำพริก นี่ก็เป็นร้านไก่ย่าง กำลังร้อนๆทีเดียวน่าทานเลยนะครับ ก็มีหลายร้านด้วยกันนะครับ สองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาของกินนะเยอะทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นร้านไก่อบนะครับ
ไม่เอาเกมมาให้ก็ใส่ได้พอดีเลย
นี่นะครับ
เบื่อแล้วจ้า
แกงถุงนะครับมีให้เลือกหลากหลายทีเดียวนะครับ ที่จะซื้อกลับไปกินที่บ้านนะครับ
ร้านซูชิ
นี่ก็อาหารกินเล่นนะครับพวกซูชินะครับ ร้านหม่าล่านะครับ ต้องบอกว่านะครับของที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับของกินนี้ต้องบอกว่าหลากหลายมากมาย บรรยากาศนะครับตลาดนัดที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ นี่ก็เป็นพวกปลาทะเล แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับปลาทะเลที่ นะครับจะน้อยลงนะครับเพราะว่ามีพายุเข้านะครับ แอดมินก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เพื่อนๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับได้รับชม นะครับ
อะไรมาเอาที่เขาเอาไป เล่นได้
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็ยังอยู่กับ Kung พากินพาเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เรามาอัปเดตนะครับมาเดินตลาดด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ก็อาหารการกินนะครับ ทั้งสดทั้งคาวทั้งหวานนะครับเยอะมากนะตลาดที่นี่ ก็นำบรรยากาศนะครับตลาดแบบบ้านๆนะครับ ต่างจังหวัดนะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ นี่ก็เป็นอาหารทะเลนะครับมีปลาโอ ปลาโอก็ไม่แพงนะครับ ก็ โล 70 บาทนี่เป็นไซส์ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็แถวบางสะพานนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ชายทะเลอยู่แล้วนะครับพวกอาหารทะเลนี้จะหาง่ายนะครับนี่ก็เป็นปลากระพงปลากระเบน ครับซึ่งแม่ค้าพ่อค้าก็นะครับ ทำไว้แล้วนะสำหรับปลากระเบน นะครับผักสดๆต่างๆนะครับหลากหลายนะครับมีให้เลือกเลยนะครับ ผักสดที่นี่ก็เยอะนะครับ
ทำไมแม่รับตังค์อะคะ ได้
ก็ตลาดแห่งนี้นะครับก็อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมนะครับทางเข้าอำเภอบางสะพานมานะครับประมาณนะครับ5 กิโลเมตรนะครับเข้ามาอยู่ติดกับ โรงพยาบาลบางสะพานเลยนะครับตลาดแห่งนี้ ก็จะเปิดตลาดในช่วง 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็มาหาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแอดมินจะพาไปเที่ยวหรือไปอัปเดตนะครับตลาดที่ไหนอย่างไรก็นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ